รูปแบบของการติดตั้งนะครับ ขึ้นอยู่กับประตูหรือหน้าต่างที่เราจะติดนะครับ สามารถประยุกต์ใช้ได้หรืออาจจะติดแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้แล้วหนุนตัวนี้มานะครับ ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่นั้นๆนะครับ ว่าจะติดตั้งยากหรือง่ายนะครับ อันนี้ก็สาธิตให้ดูนะครับว่า ติดตั้งแบบไหน นะครับ ถ้าเป็นกรอบเหล็กนะครับ จะมีข้อแนะนำหนึ่งนะครับ กรอบเหล็ก แนะนำให้ติดวัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับ รองทั้งสองด้านเลยนะครับ เพื่อป้องกันคลื่นรบกวนนะครับ อย่าลืมว่า อุปกรณ์ตัวจับแต่ละตัวนะครับ จะมีข้อแนะนำที่เหมือนกันนะครับ ก็คือ1อะไรก็ตามที่เป็นเหล็กที่ เป็นสื่อ นำคลื่นไฟฟ้าได้ง่ายคลื่นแม่เหล็กนะครับโทษทีคลื่นแม่เหล็กได้ง่าย แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะครับ เขาจะมีข้อกำหนดคือ1ห้ามติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้หรืออุปกรณ์ตัวจับ ทุกตัวนะครับ ใกล้ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าหม้อแปลงไฟฟ้าอะแดปเตอร์ เราเตอร์ไร้สายหรือ เครื่องปรับอากาศนะครับพวกนี้ห้ามติดตั้งใกล้เกินกว่า1เมตรนะครับ ควร ห่างออกมานะครับ ในจุดที่เหมาะสมก็คือเกิน1เมตรขึ้นไปดีที่สุดนะครับ ถ้าเป็นกรอบไม่นะกรอบเหล็ก เป็นเฟรมเหล็ก วงกบเหล็กอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แนะนำให้หาวัสดุที่เป็นฉนวน มารองอีกชั้นหนึ่งโดยเฉพาะเป็นพลาสติกแข็งเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ไม่เป็นสื่อ นำคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับ มารองอีกชั้นหนึ่งนะครับ